อ่าทางบกมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างมียานพาหนะอะไรบ้างช่วยกันบอกมีอะไรคะ มีรถ มีอะไรอีก รถ รถจักรยาน แล้วก็รถอะไร อ่ะคุณครูถามกลุ่มนี้นะคุณครูถามกลุ่มนี้นะทำไม ทำไม ทำไมถึงเอารถมอเตอร์ไซค์ดูจากเนี่ยเอามาติดกับภาพนี้ ดูจากลักษณะของอะไรเอ่ย เพราะมันมีอะไร เพราะมันมี เพราะมันมีอะไร อ่ะเพราะมันมีล้อแบบนี้ อ่ะเอิญอ่านด้วยครับ ฟังเพื่อนด้วยครับ เดี๋ยวพอถึงกลุ่มเราแล้ว พอถึงกลุ่มเราแล้วเพื่อนไม่ฟังเรา อ่ะแต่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 ในตะกร้าในตะกร้าทำไมมีเหลืออยู่สองภาพ ทำไมถึงไม่เอาไปติดลูก เพราะอะไร เพราะอะไรคะ อ้าวเพราะดูจากลักษณะของเงากับภาพมันมีอีกไหม มันมีแบบนี้อีกไหม ไม่อ่าดังนั้นมันก็เลยไม่ได้มีการสัมพันธ์กันอ้าวปรบมือให้กลุ่มสีฟ้าหน่อยค่ะเชิญกลับไปนั่งที่ต่อไปที่สองกลุ่มสีอะไรเอ่ย สีไหนสีแดงเชิญค่ะ อ้าวสีแดง สีอ้าวฟังเพื่อนด้วย สีแดงนำเสนอหน่อยสิเราได้ยานพาหนะประเภทไหนครับ ทางอะไรคะอ่าบนท้องฟ้าทางอากาศ อ้าว เปียครับเพื่อนได้อะไร แอะแอะแอะอ่าทางอากาศถูกต้องถือว่าเปียฟังด้วยดังนั้นต้องฟังดูด้วยนะคะในการนำเสนอนะอ่าทางอากาศมีอะไรบ้างคะ ทางอากาศมีอะไรบ้างมี อ่ามีอะไรนะคะอ่าเฮลิคอปเตอร์มีเครื่องบินโอ้มีอะไรเอ่ยอ่าบอลลูนคุณครูถามก่อนทำไมถึงเอาบอลลูนอันเนี้ยไปติดกับเงาตรงเนี้ย มันมีอะไร มันมีลักษณะรูปทรงยังไง เหมือนกันคล้ายกันเอาโอเคอ่ะแล้วในตะกร้าล่ะ ในตะกร้าที่เหลืออยู่ทำไมไม่เอาไปติดล่ะครับ มันมีลักษณะที่ไม่ไม่ตรงใช่ไหมมีเงาไม่ตรงกันก็เลยเอาไปติดได้ไหมครับไม่ได้โอเคเอามาไว้กลุ่มสีแดงเชิญค่ะต่อไปกลุ่มสีอะไรโอเคสีเหลืองเชิญค่ะ
สีส้มที่สาม
ใช่เหรอไม่เมื่อกี้คุณครูเห็นสีเหลืองกว่านะอ่ะไม่เป็นไรค่ะโอเคเอาถอยหลังอีกน้องถอยหลังอีกด้วยเอ้ยเพื่อนอีกด้วยอ้าวฟังค่ะกลุ่มสีเหลืองได้ยังค่ะนะประเภทใดครับ อะไรคะอ่าในน้ำมีอะไรบ้างในน้ำ มีอะไรบ้างคะมีเรืออันนี้ก็เรียกเรืออะไร อ่าเรือบอลเก่งเก่งมากครับผมอ่ะมีเรือใช่ไหมเอาเหมือนอันเนี้ยคุณครูถามเกมคุณครูถามกลุ่มเราเลยสีเหลืองเนี่ยกับเงาอันเนี้ยทำไมถึงเอาไปติดเหมือนกัน อ่ารู้ว่ามันเหมือนกันนั่นกันน้องหอยอยู่เพื่อนดูไม่เห็นลูกอ่ะแล้วอ่ะเหลืออีกหนึ่งภาพทำไมเอ่ย ทำไมครับ ทำไมเพราะมันไม่มีอะไร อ่าไม่มีลักษณะที่เหมือนได้โอเคผมไม่ถือแล้วเชิญโอเคครับต่อไปสีส้มเชิญค่ะอ้าวไปเลยครับโอ้ตั้งใจฟังถอยมาอีกค่ะนี่ค่ะถอยมาอีกลูกก็จะได้ดูเห็นด้วยอ่ะฟังกลุ่มสีส้มกลุ่มสีส้มได้การเดินทางการยานพาหนะประเภทไหนคะ ทางอ่าท้องฟ้าหรือเราเรียกว่าทางอากาศใช่ไหมคะมีรูปอะไรบ้าง มีบอลลูนมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ นิชาทำอะไรคะ อ่ะดูสินิชาทำอะไรเลยนิชาทำอะไรเอ่ยคะอ่านิชาทำเครื่องบินทำไมหนูถึงทำเครื่องบิน
เพราะว่าหนูชอบเครื่องบิน
อ่าหนูชอบเครื่องบินอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็ต้องไปนั่งเครื่องบินใช่ไหมใช่โอเคสวยไหมคะของนิชาโอเคค่ะปรบมือให้นิชาหน่อยโอเคอ้าวคนนี้เสร็จแล้วอีกคนหนึ่งนิตาเชิญค่ะ นิตาเชิญค่ะ อ้าวนิตาทำอะไรคะ นิตาทำอะไรเอ่ยเรือนิตาทำเรือยานพาหนะของนิตาอยู่ในประเภทที่เดินทางทางไหนนะทางน้ำใช่ไหมคะเรือเรือของนิตาสวยไหมเอ่ยมีมีอะไรด้วยเนี่ยมีอะไรด้วยเขาเรียกอะไรนี้ใบใบอะไร อ่าใบพัดเรือเชิญค่ะนิตาอ่าออกกัสเชิญค่ะ อ่าค่ะอ่าออกกัสทำอะไรคะ ออกกัสทำอะไรเอ่ย อ่าทำเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นี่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 เออนี่สวยเลยอ่าโอเคเอาเต็มมาให้มาดูหน่อย อ่ะเด็กๆดูค่ะของเต็มเต็มทำอะไรเอ่ยรถอะไร รถกระบะมีอะไรด้วยเนี่ยอ่านะคะอันนี้คือทำทำรถนะคะรถเดินทางทางไหนเต็มเล่นทางไหนลูกทางทางถนนอ่าทางถนนเอาปรบมือให้เต็มด้วย